ลักษณะของคนเก่งแต่ไม่กร่างมีดังนี้นะครับ หนึ่ง เรียนรู้จากความผิดพลาด ถือคติว่าผิดเป็นครู ดังที่พระภิกษุพระยานรรัตนราชมานิต ท่านสอนว่าผิดหนึ่งพึงจดไว้ในสมอง เร่งระวังผิดสองภายหน้า สามผิดเร่งคิดตรองจงหนักเพื่อนเอ่ย ถึงสี่อีกทีห้า หกซ้ำอภัยไฉน ประการที่สองก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ปิดอบายขยายปัญญา สรรหาความเจริญ ตัดส่วนเกินของชีวิต ยึดเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ไม่แบ่งพวกพรรค และก็รู้รักความสามัคคี ประการที่สามก็มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ถือตามหลักที่พระพุทธองค์ทรงสอนว่าศรัทธาสาธุปฏิติตา มีความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหว ทำอะไรก็สำเร็จ ประการที่สี่มีความมุ่งมั่นอดทน กล้าคิดกล้าไต่บันไดฝัน มุ่งมั่นไม่รันทดไม่ถดถอย เรียนรู้ฝึกฝนอดทนคอย ที่สุดก็จะค่อยๆเก่งกล้าและคว้าชัย ประการที่ห้า ฉันจะประสบความสำเร็จ คิดอย่างนี้ เพราะฉันมีความภาคเพียรพยายาม ถือคติว่าทุกความพยายามอาจไม่ได้มาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จล้วนได้มาจากความพยายาม ประการที่หก เขาตื่นแต่เช้า ถือหลักว่าตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย นักปราชญ์นอนสี่ เศรษฐีนอนหก ยาจกนอนแปด ถ้าหมูกับแรดนี่จะนอนทั้งวัน แล้วก็ประการสุดท้าย เขาจะขอบคุณชีวิตในทุกๆวันที่ได้เกิดมา เขาคิดดี ทำดี แล้วก็พูดดี นี่คือลักษณะคนเก่งแต่ไม่กร่าง